เราคาดหวังคนเก่งจะมาพัฒนา แต่เราให้ค่ากับ HR เท่าไหร่ หนึ่งในปัญหาที่ผู้ประกอบการเนี่ยมักจะมาถามผมในช่วงนี้นะครับ ก็คือบริษัทเขาเนี่ยควรต้องมี HR หรือเปล่า และถ้าเกิดต้องมีเนี่ยเราควรจะจ้างเขาเนี่ยด้วยเงินขนาดไหนดี คลิปนี้มีคำตอบครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยสมัยเรียนมหาลัย ผมเรียนคณะบริหารธุรกิจ เอกบริหารทรัพยากรบุคคลก็คือเรื่อง HR เลย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพอผมมาก่อตั้งบริษัทของตัวเองเนี่ยขนาดผมจบ HR มา แต่ผมก็ยังคงใส่ใจเรื่องผู้คน และผมก็ไปเรียน HR เนี่ยเพิ่มมาอีกหลายๆคอร์สมาก ปัจจุบันเนี่ยถ้าผมเห็นคอนเทนต์ HR นะครับผม save เก็บไว้ ถ้าผมเห็นสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องบุคคลเรื่อง people เรื่อง HR เนี่ยผมเนี่ยจัดส่งตัวเองเนี่ยแล้วก็ทีมงานไปเข้าต่อเนื่องเลย เพราะตอนนี้นะครับผมว่าเทรนด์ของเรากำลังมาในเรื่องของการให้ความสำคัญเรื่องคน ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่ให้ความสำคัญกับตำแหน่ง HR สูงมาก ครั้งหนึ่งครับผมเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ครับก็คือสู่ชัยชนะของแจ็คเวลสุดยอด ซี อี โอ แห่งศตวรรษนะครับ ถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยลองไปหาอ่านประวัติดูนะครับ เขาคือสุดยอดมากๆนะครับตรงนี้บิลเกตเนี่ยเขียนคำนิยามหนังสือเล่มนี้เลยว่ามีเล่มนี้แล้วก็ไม่ต้องพึ่งหนังสือบริหารจัดการเล่มไหนอีกเลย ก็คือในหนังสือเล่มเนี่ยคุณแจ็คเวลก็จะพูดถึงประสบการณ์ของเขาเนี่ยในการที่เป็น ซี อี โอ ของ จี อี นะครับ แล้วก็สามารถสร้างความยิ่งใหญ่มากๆ หนึ่งในเรื่องที่ผมชอบมากๆ ก็คือมาจากเรื่องของงานบริหารบุคคล เขาเป็น ซี อี โอ นะฮะ แต่เขาเป็น ซี อี โอ ที่ให้คุณค่ากับแผนก HR สูงมาก ในงานสัมมนาอันนึงนะครับ ที่เม็กซิโกซิตี้เนี่ยมีผู้สัมมนาประมาณ ห้าพัน คน ซึ่งเป็นสัมมนาใหญ่มาก ตอนจบนะครับ ก็มี HR เนี่ยจากบราซิลคนนึงนะครับ ถามคุณแจ็คเวลว่า เขาเนี่ย ให้บทบาทความสำคัญของแผนก HR เนี่ยขนาดไหนในมุมมองของ ซี อี โอ แจ็คเวลก็ตอบด้วยความมั่นใจเลยครับว่า ผมคิดว่าหัวหน้าแผนก HR เนี่ยควรมีความสำคัญอันดับสองในบริษัทรองจาก ซี อี โอ เลยทีเดียว หรืออย่างน้อยๆเนี่ยก็เทียบเท่า ซี เอฟ โอ เลยครับ ไม่ทราบว่ามีผู้สัมมนาคนไหนเนี่ยเห็นด้วยบ้างครับ เชื่อไหมครับ คิดว่าจาก ห้าพัน คนเนี่ยจะมีคนยกมือกี่คน คุณแจ็คเวลได้เขียนในหนังสือว่าเขาเนี่ยตกใจเลยนะครับ คิดว่าคนที่มาฟังเนี่ยฟังสำเนียงเขาไม่ออก เพราะมีคนยกมือเนี่ยเพียงแค่ ห้าสิบ คน การที่คนยกมือ ห้าสิบ คนเนี่ยบางคนจะคิดว่าก็ยกเยอะนะ แต่อย่าลืมนะครับ นั่นคือ ห้าสิบ คนใน ห้าพัน คนของงานสัมมนา ซึ่งก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นั่นขนาดผู้ประกอบการจากทั่วโลกมารวมตัวกันนะครับ แต่ยังคงให้ความสำคัญเนี่ยกับแผนก HR เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไป อะไรครับ คือเหตุผลของเรื่องนี้ เราก็ต้องมองย้อนดูเลยนะครับว่าปัจจุบันวันนี้หลายๆบริษัทที่มีพนักงาน เจ็ด คน สิบ คน หรือไม่กี่คนนี่เองนะครับ ถามว่าเมื่อเขาเริ่มเปิดบริษัท เขาจะเริ่มจ้าง HR เนี่ยหรือเปล่า คำตอบนะครับ อาจจะไม่ เพราะในความเข้าใจของหลายๆคนนะครับ HR เนี่ยก็คืออาจจะเป็นพนักงานที่มาทำเพียงแค่เรื่องของทำเอกสารจ่ายเพโรทำวันหยุดขาดลามาสายในบริษัท ซึ่งอาจจะดูเหมือนเผินๆว่าถ้าเรามีคนน้อยก็ยังไม่จำเป็นก่อน และแผนก HR ของหลายๆที่เนี่ยก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่อาจจะวัดผลในเชิง performance ในเชิงการเติบโตของบริษัทเนี่ยยาก เพราะฉะนั้นหลายๆบริษัทนะครับผู้ประกอบการก็เลยไม่ให้คุณค่ากับการจัดจ้าง in-house หรือพนักงานประจำหรือแม้กระทั่งพอองค์กรโตละ สามสิบถึงสี่สิบ คน บางคนก็อาจจะเริ่มจ้าง แต่ก็อาจจะจ้าง HR เนี่ยในราคาเงินเดือนเนี่ยแค่ไม่กี่หมื่น แต่บางทีก็หวังจะมาแก้ปัญหาหลักล้านได้ ซึ่งคำตอบก็คือวันนี้อาจจะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับ แต่วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ประกอบการ แล้วรู้สึกว่าวันนี้ในองค์กรมีปัญหาในการปวดหัวเรื่องคน ตั้งแต่เช่น พนักงานไม่สามัคคีกัน จ้างคนไม่ถูก recruit คนไม่เก่ง ไม่มีระบบปฐมนิเทศ onboarding ไม่มีการพัฒนาคน หรือเวลาคนออกเนี่ยไม่มีการเก็บข้อมูล Data ในการ exit interview อะไรก็ตามนะครับที่เป็นปัญหาที่ผู้ประกอบการเนี่ยปวดหัวเรื่องคน ซึ่งเอาจริงๆก็เยอะนะฮะหนึ่งในสาเหตุก็คือเกิดมาจากการที่เราเนี่ยอาจจะขาด HR มืออาชีพ เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะในตลาดแรงงานเนี่ยถ้าเราเข้าไปค้นหาแผนก HR นะฮะเราจะเจอ เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี HR ที่หลากหลายมาก ซึ่งก็จะมีฐานเงินเดือนเนี่ยตั้งแต่หลักหมื่นหลายๆหมื่นจนเป็นหลักแสนเลยทีเดียว ความแตกต่างคืออะไรครับ ความแตกต่างเนี่ยเราก็ต้องมาดูนะครับวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญเรื่องคน ให้ความสำคัญในการให้คนคนหนึ่งเนี่ยที่เขามีความรู้มีประสบการณ์มาช่วยเราเนี่ยในการที่จะแก้ปัญหาจัดการเรื่องคน คุณต้องเป็นคนหนึ่งครับที่ให้คุณค่ากับแผนกนี้สูงมาก คุณแจ็คเวลได้เขียนในหนังสือเปรียบเทียบว่า HR ที่ดีเนี่ยอาจจะเปรียบเสมือนนะครับเป็นทั้งบาทหลวงแล้วก็ผู้ปกครองในคนคนเดียวกันคำว่าบาทหลวงในความหมายของเขาคืออะไรคำว่าบาทหลวงก็อาจจะคล้ายๆเหมือนกับทางศาสนาคริสต์เนี่ยเขาอาจจะมีการให้สารภาพบาปหรือคล้ายๆมาระบายมาเล่าปัญหามาร้องทุกข์ก็ว่ากันไป และในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นผู้ปกครองที่ดีด้วย ก็คือคอยให้กำลังใจหรือแม้กระทั่งออกกฎออกระเบียบออกความเข้มงวดบางอย่าง แต่แน่นอนในบางครั้งเนี่ย HR บางคนนะครับอาจจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับฝ่ายปกครองอย่างเดียว คือคอยออกกฎคอยจับผิด เพราะฉะนั้นบางที HR ก็อาจจะเป็นแผนกที่คนในองค์กรเนี่ยค่อนข้างให้ความยำเกรงเกรงกลัว หรือพูดง่ายๆคืออาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าเกิด HR คนนั้นเนี่ยมีหัวใจของบาทหลวง คือเป็นเหมือนกับเพื่อน เป็นเหมือนกับที่พึ่งทางใจคอยให้พนักงานเนี่ยได้มาพูดคุยเล่าปัญหา ระบาย หรือมีโอกาสช่วยไกล่เกลี่ยให้พนักงานเนี่ยรู้สึกดีๆกัน สร้างบรรยากาศเชิงบวก เป็นผู้นำหนึ่งคนในการสร้าง culture องค์กร ผมคิดว่าก็จะทำให้องค์กรนั้นเนี่ยผู้ประกอบการแก้ปัญหาเรื่องคนได้เยอะเลยทีเดียว ผมมีโอกาสนะครับ ไม่นานมานี้เองเนี่ยเพิ่งไปเข้าสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของ HR มา ซึ่งชื่อคอร์สเนี่ยดีสุดๆเลยนะครับ ก็คือเขาเปรียบเทียบว่าวันนี้พนักงานของคุณเนี่ยกำลังเป็นเครื่องผลิตเงิน หรือกำลังเป็นเครื่องเผาเงินอยู่ โอ้โห โดนมาก ผมก็เข้าไปเรียนเลยครับ ซึ่งคนสอนเนี่ยคือพี่โมนะฮะเขาเนี่ยคือเป็น HR ของบริษัทข้ามชาติ ก็คือหมายถึงทำชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าด้วย ไม่ใช่ ก็คือหมายถึงบริษัทต่างชาติเนี่ยหลายบริษัทเลยทีเดียว ประสบการณ์เยอะมากนะครับ ผมก็ไปนั่งสัมมนากับพี่โมเนี่ยอยู่ประมาณ สอง วันในคอร์สเครื่องผลิตเงินเนี่ยนะครับ ผมได้เปิดโลกว่าเออจริงเนาะ สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับรู้เลยนะครับ ถ้าเรากล้าจ้าง HR เก่งๆ เข้ามาในองค์กร ผมว่า HR คนนี้นี่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับคนในคอยที่ช่วยว่ารักษาผลประโยชน์ของบริษัท อาจจะเปรียบเปรยอย่างนี้ครับ คล้ายๆกับจัดซื้อ แต่จัดซื้อนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการซื้อของเข้าบริษัทเนาะ แต่ HR เก่งๆเนี่ยเป็นการจัดจ้างก็คือหาคนมาให้เข้าบริษัทที่เรียกว่าคือคุ้มค่าที่สุด ตั้งแต่เรื่องของค่าจ้างที่คุ้มค่า สวัสดิการที่เหมาะสม ค่าชดเชยที่เหมาะสม และอะไรต่างๆนานาครับที่ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้มาก่อนในเรื่องของกฎหมายแรงงาน ซึ่ง HR เหล่านี้เนี่ยนะครับที่จะมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ในองค์กรเลยทีเดียว เราคาดหวังคนเก่งจะมาพัฒนา แต่เราให้ค่ากับ HR เท่าไหร่หนึ่งในปัญหาที่ทำให้ผู้ประกอบการปวดหัวในองค์กรก็คือเรื่องคน และหนึ่งคนที่ช่วยผู้ประกอบการในการแก้ปัญหาเรื่องคนก็คือ HR ชั้นเยี่ยมครับ จงให้คุณค่ากับการจ้าง HR ชั้นดี HR ที่เก่งเข้ามา แล้วจะช่วยแก้ปัญหาในองค์กรคุณได้เยอะมากเลยครับสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะฮะ ก็คือ HRM เนี่ยมาจากคำว่า Human Resource Management ก็คือ HR ที่จะมาทำหน้าที่เกี่ยวกับการ recruit คนจัดหาคนทำเอกสารทำเงินเดือนพนักงาน หรือวันขาดลามาสายของพนักงานนั่นเอง ส่วน HRD ก็คือ HR Resource Development ก็คือคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการช่วยพัฒนาบุคลากรในองค์กร อาจจะตั้งแต่เริ่มจากการทำ orientation ทำ onboarding หรือคอย training พนักงาน ซึ่งแน่นอนครับ ผู้ประกอบการหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าถ้าเรากำลังมีพนักงานแค่ไม่กี่คน เราควรจะมี HRD เนี่ยเมื่อไหร่ดี ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะครับ เพราะองค์กรขนาดเล็กบางองค์กรก็อาจจะจ้างขึ้นมาก็ได้ หรือบางองค์กรรู้สึกว่ายังไม่มีงบ อาจจะส่งพนักงานเนี่ยไปเรียกว่าเข้าคอร์สข้างนอกก็ได้ ตรงนี้เนี่ยแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเรามี HRD ดีๆหนึ่งคน อาจจะดูเหมือนเป็นต้นทุนที่มันสูงตอนเริ่มต้น แต่ผมคิดว่าพนักงาน HRD เนี่ยถ้าเกิดเปรียบเสมือนเกมนะครับ ก็คล้ายๆการตีบวกอะ่ะจะทำให้คนในองค์กรคนอื่นๆเนี่ยก็สามารถเก่งเพิ่มขึ้นไปพร้อมๆกันเลยทีเดียว เท่ากับเราเนี่ยอาจจะจ้างพนักงานคนอื่นในฐานเงินเดือนที่ไม่สูงมากนัก แต่เรามี HRD ที่เก่ง กลายเป็นคนอื่นๆเนี่ยก็มีความสามารถเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าเงินเดือนที่เราจ้างมาอีกสักอีก ตรงนี้คือมุมมองของผมนะครับ ถ้าคุณชอบพัฒนาตัวเอง พัฒนาคนในองค์กร และพัฒนาธุรกิจของคุณ กดติดตามช่องนี้นะครับ พบกับผมในช่วง Tom Talk